สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับบ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้ทางบ้านพระเครื่องนะครับ จะขอนำเสนอพระปิดตามหาลาภนะครับ ชุติณทโลนะครับ ของวัดซับลำไยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับ จำนวนจัดสร้างทั้งหมดนะครับ2เนื้อนะครับ เรามาดูนะครับเนื้อแรกนะครับ จะเป็นผงว่านนะครับ ผสมผงพุทธคุณนะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดทองคำใต้ฐานนะครับ แล้วก็ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ ส่วนเนื้อที่2นะครับ จะเป็น เนื้อผงพุทธคุณ108นะครับ ต่อโค้ด ด้านหลังนะครับ ไม่ฝังตะกรุดนะครับ ก็ อันนี้ไม่ฝังตะกรุดนะครับ ที่ทางบ้านพระเครื่องมานำเสนอนะครับ จะเป็น ต่อโค้ดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็อันเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น ฉายาของ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุติณทะโลนะครับ ก็คือ เป็นฉายาของหลวงพ่อกวยนะครับ จัดได้ว่าเป็น ของดีนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ที่พระอาจารย์ติ้วจัดสร้างไว้นะครับ และ หลวงปู่หมุนท่านก็ปลุกเสกให้อย่างเต็มที่นะครับ ราคาเช่าหาตอนนี้ก็ พันกลางๆนะครับ ไม่แพงมากนะครับ กับเรื่องพุทธคุณนะครับ ก็ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ